สวัสดีครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมซ้อมนะครับแต่ว่าติด ฝั่งนี้นะครับพี่วิโรจน์นะครับ พี่จอยอาจารย์นัทนะครับ ฝั่งนู้นนะครับพี่ประสิทธิ์ครับวิทย์หนองนะครับ เป็นเหลี่ยมเซลฟี่นะครับเหลี่ยมนี้ครับ ซ้อมตะกร้อนะครับแต่ว่าติดปลายนวมนะครับ ห้าต่อห้าครับ เอาครับ พี่โรจน์เตะซันแบ็กเอาโดนเกี่ยวแล้วครับ ยกขึ้นมาพี่ประสิทธิ์เตะคล้องมาเลี้ยวเตะใส่เน็ตกับลูกนี้ พี่ประสิทธิ์ถ้าเจอกล้องเนี่ยเตะไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับอยู่กันที่สนามประชาอุทิศเจ็ดเก้านะครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับมาครับน้องเปิดครับยกขึ้นมาครับพี่ประสิทธิ์ครับ เอ้าจานนัดเกี่ยวเฉยครับลูกนี้พี่วิโรจน์เตะโอ้สุดยอดเลยครับจานนัดครับ โอ้โหสุดยอดมากครับลูกนี้ครับเกี่ยวหลังเท้าครับ ตั้งใจรับหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ <laughs> อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับมาไลฟ์สดสนามเจ็ดเก้านะครับเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับ ซ้อมตะกร้อสนามเจ็ดเก้านะครับก็จะมีซ้อมกันทุกวันนะครับตอนเย็นนะครับ โอ้โหจานัดเกี่ยวแล้วครับพี่วิโรจน์ยังไง เอ้าวิทย์เกี่ยว โอ้โหหนิ่งเหลือเกินเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ ซันแบ็กแรกซันแบ็กนะครับฝั่งนี้ก็พี่วิโรจน์นะครับตีซันแบ็กนะครับ ห้าต่อหก ครับจานัดยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ครับ พี่วิโรจน์เนี่ย เวทประมาณห้าสิบอัพนะครับแต่ว่าเตะเตะดีนะครับ เตะซันแบ็กนะครับเตะดีมากนะครับพี่วิโรจน์นะครับ นี่ครับ พี่จอยนะครับฝั่งนี้ครับจานนัดแล้วก็พี่วิโรจน์นะครับนี่ครับ หกต่อห้าครับ พี่จอยครับ น้องเปิด ยกขึ้นมาครับพี่วิชิต โอ้โหลงครับเตะลงหลังครับตรงนี้ครับ พี่ประสิทธิ์นี่เตะแรงมากนะครับลูกเตะซันแบ็กนะครับ ฉายาแกลูกเตะควายตายครับ ซันแบ็กนะครับเตะหนักมากนะครับพี่ประสิทธิ์ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ นานๆจะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ สนามตะกร้อก็ปิดกันหมดนะครับ เอาละครับ ห้าต่อหก วิดเสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ พี่จอยครับ เสิร์ฟไปไหนลูกนี้น้องเปิด โอ้โหโดนตัวครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อห้าครับพี่จอยเสิร์ฟครับ พี่สิทธิ์เปิดน้องยกไปไหนครับโอ้ยสวยงามครับลูกนี้ครับ ออกครับนี้ครับโอ้โหพี่สิทธิ์เตะออกครับ
บัวขาวบอกหน่องยกไปไหนบอกเลย พี่ฟังบัวขาวดิหน่องยกไปไหนหน่องยกไปไหนเพื่อนไปตั้ง
โอ้โห พี่สิทธิ์เตะออกเฉยนะครับลูกนี้ครับถือว่ายกสวยครับ แปดต่อห้าครับ นี่แหละครับพี่จอยครับ จอยเสิร์ฟไปในลูกนี้ น้องครับเปิดครับ ยกขึ้นมาครับพี่ประสิทธิ์
ใจได้เร็วรอดเร็ว
เอา โอ้โหฝั่งนี้ได้แต้มรัวๆเลยครับสามแต้มติดแล้วครับ เก้าต่อห้าครับ เอาครับเปิดยกขึ้นมาครับพี่ประสิทธิ์ โอ้โดนเกี่ยวแล้วครับ พี่วิโรจน์ยังไงเป็นแต้มไหม โอ้เป็นแต้มครับลูกนี้ครับ โอ้โหเกี่ยวครับฝั่งนี้ครับได้เกมเกี่ยวครับ ตอนแรกแต้ม เท่ากันนะครับตีไปเตะมาครับตอนนี้สิบแล้วครับ สิบต่อห้า น้องเปิดซ้ายไปแล้วครับไปแล้วครับฝั่งนู้นครับโอ้โหพี่จ่อยครับเสิร์ฟไม้เดียวนะครับ เสิร์ฟไม้เดียวหกแต้มรวดครับ เอาละครับสิบเอ็ดต่อห้าครับ นี่นะครับสนามเจ็ดเก้าก็จะเปิดซ้อมทุกตอนเย็นนะครับ
ฝั่งนู้นเตะออกก็ไม่ได้เลยฝั่งนู้น
ทุกวันนะครับตอนเย็นนะครับนี่ครับพี่วิโรจน์ครับ
ไอ้น้องเตะออกทีวีได้
ห้าสิบอัพนะครับแต่ว่าตีดีนะครับ
เขาบอกว่ายังอะไร
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
มาดูประมาณร้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อยู่ที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ เอาละครับสิบเอ็ดต่อห้า วิทย์เปิดเอาละครับเปิดกำลังแล้วครับพี่วิชิตยังไงปาดจันนัดเกี่ยวแล้วครับ พี่วิโรจน์เตะเรียบร้อยนะครับแต่ยกอย่างนี้ครับโอ้โห ฝั่งนี้ได้เกมเกี่ยวครับ สิบสองต่อห้าครับ โอ้โหไม้เดียวครับ เสียไปไหนตรงนี้ เอาละครับ
แยกกันแล้วบัวขาวด้วย
เอาละครับห้าต่อสิบสองครับ เอาครับเปิด ยกขึ้นไปครับพี่วิโรจน์ครับ เรียบร้อยอ๋อยังอยู่ไหมครับ อ๋อครับพวกนี้ครับ ครับสิบสองต่อห้าครับ พี่จอยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอดพี่พิชิตเปิดเอาน้องยกไปไหนยกไปไหนโอ้ยกกลับหลังแล้วครับ
ชกเองชกเอง
เปิดยกขึ้นไปครับพี่วิโรจน์ใส่สกอร์ไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โห เวอร์ครับลูกนี้ครับเวอร์ถึงนะครับพี่วิโรจน์ครับ เวทห้าสิบอัพนะครับแต่ว่าเตะดีนะครับ เอาละครับสิบสามต่อห้าครับ พี่จอยเสิร์ฟไปไหนตรงนี้ น้องเอาละครับน้องเปิด วิทย์ยกขึ้นมาครับพี่พิชิต จานนัดเกี่ยว เอ้าพี่วิโรจน์โอ้โห สุดยอดมากครับลูกนี้ครับ วิ่งเร็วมากครับลูกนี้ครับ โอ้โหได้แต้มแล้วครับสิบสี่แล้วครับแต้มเดียวเกมครับ สิบสี่ต่อห้าพี่จอยเสิร์ฟ น้องเอาครับเอาแล้วครับยังไงครับไปแล้วครับฝั่งนู้นโอ้ยแพ้เลยครับ โอ้เป็นว่าครับฝั่งพี่วิโรจน์ครับจานนัดแล้วก็พี่จ่อยนะครับชนะไปนะครับ ชนะฝั่งเจ้าบ้านนะครับฝั่งนู้นก็
บัวขาวมาดิ
แพ้เหลี่ยมฟรีนะครับเพราะว่าชนะเหลี่ยมแปรมาสองเซตนะครับ
บัวขาวมาดิเพื่อนอย่าไปพูดอย่างนั้นเหลี่ยม
เอาครับ ก็ ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม